One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมเด็กๆนะคะ ปล่อยแม่น้องไปกินหญ้าค่ะ จะเหลือแต่เด็กๆอยู่บนคอกนะคะ แล้วก็ตัวที่คลอดใหม่ค่ะ ตัวนี้ดื้อสุดนะคะ เด็กๆเพิ่งออกใหม่เยอะเลยนะคะ ฟาร์มนี้ค่ะ ตัวนี้ดื้อสุดในคอกนะคะ ปล่อยน้องออกจากคอกมาวิ่งเล่นนะคะ นอนอยู่นี่ก็มี เดี๋ยวพาไปดูที่ตัวที่กำลังจะคลอดนะคะ ตัวนี้กำลังจะคลอดค่ะ คลอดวันนี้ค่ะ ตัวนี้คลอดวันนี้ เดี๋ยวก็ได้เจอลูกแล้ว ลูกชิ้นขึ้นมาทำไม น้องกลัวนะลงไป ดื้อนะคะ ดื้อมากค่ะ ขึ้นมาเลย ลงไปทำไม เดี๋ยวพาไปดูเด็กแฝดที่คลอดใหม่ คลอดได้2วันแล้วนะคะ คลอดตั้งแต่วันนี้วันศุกร์ คลอดตั้งแต่วันพุธนะคะ เด็กแฝดคลอด ตัวนี้คลอด ตีห้าครึ่งค่ะ ตัวนี้คลอดตี 5:40 40กว่าๆค่ะ ตัวที่หลบมุมอยู่นะคะ นึกว่าน้องมีตัวเดียวนะคะ แม่น้องคลอดเสร็จแล้ว ตัดสายสะดืออะไรเสร็จแล้ว แล้วก็มีน้องออกมาใหม่อีก1ตัวนะคะ เป็นเด็กแฝด ตัวนี้เด็กแฝด แล้วก็ตัวนี้คลอดใหม่ คลอดได้2วันเหมือนกันนะคะ ตัวนี้น้องเหมือนกระต่ายมากเลยค่ะ น้องไม่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวไป ตัวนี้ตัวเล็กสุดค่ะ เล็กสุดในคอกเลย น้องเล็ก พื้นที่ก็จะสกปรกหน่อยนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดค่ะ ขึ้นมาเลย ไปทำไม ดื้อนะคะ ดื้อมากเลยค่ะ ตัวนี้ลายน่ารักนะคะ ตัวนี้กินนมเก่งนะคะ ดูลายน้อง ตัวใหญ่สุดแล้วก็ดื้อสุด ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ น้องโตมาเป็นพ่อพันธุ์ได้นะคะ สมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ ดูต้นขาน้องใหญ่แข็งแรงดีนะคะ ไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ ตัวนี้ผู้หญิง ผู้หญิง ตัวนี้เด็กแฝด สองตัวนี้เป็นเด็กแฝดค่ะ เด็กแฝด เด็กแฝดนะคะ ตัวนี้ อันนี้มีแฝด เขาเป็นเด็กแฝด เด็กแฝด อย่าทำน้อง เดี๋ยวพาไปดูสองตัวค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เด็กๆมีทั้งหมด 12 ตัวนะคะ ที่คลอดใหม่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ตัวนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปน้องให้ชมบ่อยๆค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ